สวัสดีครับผมสุชัยศรีครับ วันนี้เราจะมาทำการดูดเกสรเจ้าตัวผู้ เครื่องอุปกรณ์เราก็มีนี่เครื่องดูดฝุ่นที่ดูดในรถยนต์นะใช้ไฟรถยนต์จากที่เขี่ยบุหรี่ สั่งซื้อใน Lazada Shopee มีหมดนะครับ เป็นดูดแล้ว ละอองเกสรจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่ในมุ้งเขียวแบบนี้ ใส่ไว้ข้างใน เราก็ทำการดูด จะได้ไม่ต้องมีเกสรติดมีแต่ละออง อย่างนี้เลยนะครับ ดูดไปเรื่อยๆ เราจนกว่าเราคิดว่า หมดแล้วเหลือน้อยที่สุด เพราะว่าละอองเกสรมันเล็กนะ ดูดด้วยเขย่าไปด้วย ร้องเพลงไปด้วยก็ได้นะ <laughs> โอเค พอได้ดูดเท่านี้แล้ว เราจะแยก อยู่ข้างใต้นี้จะเยอะอยู่นะแล้วเราก็ดูดตามที่มันหล่นลงไป ตามพื้น ตรงนี้ดูดผ่านสองชั้นเลย ตรงนี้แดดดีอากาศร้อนมากเลย เหงื่อออกแล้ว เพื่อนๆ ถ้าใช้แบบเคาะ เคาะในกระป๋องเนี่ยมันก็ถ้ามีไม่เยอะก็ได้นะถ้าถ้ามีเยอะเคาะเราเป็นละอองลอย เพราะว่าเกสรมันค่อนข้าง หายากแพง เดี๋ยวไปดูกันใน ในที่ที่เราดูดไปแล้ว ให้ดูว่ามันมีเยอะแค่ไหน ตั้งกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวต้องคุมไว้นะ ถ้าเราไม่คุมนี่หมด แต่ที่เราดูดไปแล้วนี่ผึ้งเขาก็ยังมา จัดการอยู่อันนี้ที่เราดูดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเคาะนี้ออก มีล็อกอยู่นะ เพราะเขาอยู่ในนี้ ในนี้ก็เยอะ เพื่อนเห็นเปล่าเอ่ย เดี๋ยวผมลงนี้ให้ดู ของเมื่อเช้านี่เองนะ ตัวนี้เราดูดเราเก็บมาเมื่อเช้าเราก็ดูดดูดเสร็จแล้วเราจะต้องไป ผึ่งแดด ของออก นี่ เป็นไส้กรอง ที่อยู่ในนี้นะที่อยู่ในนี้เป็นการกรองอีกชั้นหนึ่งพอกรองเสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้เลย เช้านี้ดูได้ขนาดนี้เลยนะเช้านี้ เยอะมาก ดูดสดเลยแล้วเราจะไปพึ่งแดดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผึ้งเขากำลังลุมตัวนู้นอยู่ เดี๋ยวนี้เราเอาผ้าคลุมไว้เหมือนเดิมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะเลยมานี่ โอเค จบขั้นตอนการดูด เกสรอินทผลัมครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง คำเกษตรด้วยครับผม สวัสดีครับ